สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ เช้านี้ก็ได้เมนูเด็ดอีกแล้วครับ ปิ้งย่างปลาหมอเนาะ เดี๋ยวล้างปลาหมอ ปลาหมอแช่เกลือไว้เนาะ ก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาล้างเนาะ ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือก่อน ล้างเมือกมันออกเนาะ เมือกมันเยอะ ปลาหมอที่เราแช่ตู้เย็นไว้เนาะ ล้างก่อน เมือก แช่เกลือ ล้างด้วยเกลือครับ จะได้เมือกมันออกเนาะ เดี๋ยวจะทำทาเกลือแล้วก็เอาไปย่างครับ ห้าตัว เหลือห้าตัวเอง วันนั้นได้ตั้งเยอะเลย ซื้อเหล็กย่างมาใหม่ <laughs> 20 บาท ใช้ได้นานมั้ง พับนี้ก่อน ตัวใหญ่ไว้ข้างล่าง เรียง โอ้ เต็มเลย ห้าตัวเต็มเลย ใหญ่มาเล็ก อื้อหือ ไม่ใช่จะตกเหรอ ย่างเกลือมันกินง่าย เอาก้างออกง่าย ก้างปลาหมอ นี่ แค่นี้แหละครับ ไป ตามครับ เดี๋ยวเอาไปย่างก่อนครับ นะครับ แซ่บๆครับผม เดี๋ยวขออนุญาตย่างก่อนครับ จะสุกแล้วครับ แซ่บๆครับผม สุกข้างหนึ่งแล้ว ไปติดตามครับ ย่างนะครับ สุกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สุกแล้วครับ ปลาไข่ ปลาหมอไข่ ปลาหมอไข่ แซ่บแบบบ้านๆง่ายๆเนี่ย จิ้มพริกป่นอร่อยดี น้ำจิ้มมะนาว หมอไข่ตัวหนึ่งเนาะ โอ้โห ร้อน ไป กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน แซ่บๆ ปลาหมอไข่
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน แม่กับน้องเขากินข้าวก่อนแล้วเนาะ แต่เรามันย่างปลานะ ย่างปลาหมอไข่ หมอไข่ อันนี้ก็ ผัดหน่อไม้วุ้นเส้นใส่ไข่ ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ นี่ก็น้ำปลาร้า นี่ก็ไข่เจียวครับ FC ทุกคน แม่ก็กินข้าวกับน้องแล้ว อันนี้ก็จ้ำแจ่ว ผักก็มีประมาณนี้แหละครับ แบงลัก ต้นหอม ก่อนจะเปิดฉากก็ ตัวไข่นี้ไว้ก่อนเนาะ กินก่อนเนาะ ปลาไข่ต้องกินก่อน เพราะว่าแม่เขารอไม่ไหว เรากินทีหลัง ขึ้นไข่เลย ปลาหมอย่าง โอ้โห เหลืองเลยเนี่ย หมอไข่ คักคักเนาะ โอ้โห หอมหอมดีครับ ปลาย่างเกลือ ร้อน เรากินทั้งเกล็ดเลย <laughs> อันนี้พริกสด ตำพริกสด น้องเขาตำพริกสด แซ่บๆด้วยกันครับ กับข้าวเช้า ปลาช่วงนี้ยังไข่อยู่ ไข่สองตัวเนี่ย อันนี้ก็ไข่เหมือนกัน เนี่ยให้แม่กินตอนเที่ยง หลานวายุก็กินไม่เป็น ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ปิ้งย่างปลาหมอ กินข้าวเช้าแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆ สวัสดีครับ แซ่บๆครับผม